ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่จัน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเชียงราย ตั้งอยู่เลขที่ 34 หมู่ 2 ตำบลแม่จัน อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย กศน.อำเภอแม่จัน ได้ดำเนินการตามปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ได้จัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างมีคุณภาพ เพื่อยกระดับและพัฒนาระดับการเรียนรู้ของชุมชน ให้ทันต่อยุคสมัย ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดการศึกษาที่หลากหลายรูปแบบการเรียนรู้ เป็นการจัด ส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาทักษะการเรียนรู้ โดยให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชน มีหลักสูตรกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบที่แตกต่างกัน ตามบริบทและความต้องการของชุมชน โดยมีภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัด ส่งเสริม สนับสนุน และขับเคลื่อนกิจกรรมการเรียนรู้ในชุมชน เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างทั่วถึง ให้กับประชาชนทุกช่วงวัยได้มีทักษะที่จำเป็นให้เข้ากับยุคและสมัยในปัจจุบัน และเป็นไปตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา กศน.อำเภอแม่จัน จัดการศึกษาตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ผู้เรียนและผู้รับบริการมีวิถีชีวิตพอเพียง พันธกิจสถานศึกษา จัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย พัฒนาหลักสูตร สื่อ กระบวนการเรียนรู้ นิเทศติดตาม พัฒนาครูและบุคลากร ส่งเสริมสนับสนุน การใช้แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น สนับสนุนภาคีเครือข่ายในการร่วมกันจัดการศึกษา ดำเนินการการประกันคุณภาพสถานศึกษา จัด ส่งเสริม สนับสนุนอาชีพเพื่อการมีงานทำ และมีรายได้ก่อให้เกิดการพัฒนาตนเอง ปัจจุบัน กศน.อำเภอแม่จัน มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 27 คน ประกอบด้วยผู้อำนวยการสถานศึกษา นายกันพิพัฒน์ สมเจริญ ครูผู้ช่วย 1 คน ครูอาสาสมัครพื้นที่ปกติ 3 คน ครูอาสาสมัครพื้นที่สูง 4 คน ครูกศน.ตำบล 13 คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน 3 คน บรรณารักษ์ 1 คน และเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล 1 คน กศน.อำเภอแม่จันได้ดำเนินการจัดการศึกษา 3 ประเภท ดังนี้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย การส่งเสริมการรู้หนังสือ เป้าหมายทั้งปีจำนวน 53 คน ดำเนินการได้ 218 คน ผู้จบหลักสูตร 2 คน การศึกษาเพื่อชุมชนในเขตภูเขา เป้าหมายทั้งปีจำนวน 66 คน ดำเนินการได้จำนวน 141 คน การจัดการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2564 มีจำนวนผู้ลงทะเบียนเรียนทั้งสิ้น 919 คน จบหลักสูตรจำนวน 49 คน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวนผู้ลงทะเบียนเรียน 856 คน ผู้จบหลักสูตร 31 คน การจัดสรรงบพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้แก่กศน.ตำบลทั้ง 11 แห่ง โครงการอบรมให้ความรู้เสริมสร้างอนามัยห่างไกลโรค โครงการพัฒนาผู้เรียนด้านการส่งเสริมอาชีพ โครงการพัฒนาผู้เรียนด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยโครงงาน งานการศึกษาต่อเนื่อง โครงการ 1 อำเภอ 1 อาชีพ เป้าหมายทั้งปี 21 คน ดำเนินการได้ 21 คน วิชาชีพแบบชั้นเรียน 31 ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมายทั้งปี 267 คน ดำเนินการได้ 293 คน กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง เป้าหมายทั้งปี 209 คน ดำเนินการได้ 456 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมายทั้งปี จำนวน 79 คน ดำเนินการได้ 87 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมายทั้งปีจำนวน 66 คน ดำเนินการได้ 141 คน การจัดการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายทั้งปีจำนวน 75 คน ดำเนินการได้ 141 คน ภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ เป้าหมายทั้งปีจำนวน 30 คน ดำเนินการได้ 30 คน โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชนและสร้างเครือข่ายเศรษฐกิจดิจิทัล เป้าหมายทั้งปีจำนวน 165 คน ดำเนินการได้ 165 คน กศน.อำเภอแม่จันได้ส่งเสริม สนับสนุน จัดกิจกรรมสำหรับกลุ่มเป้าหมายพิเศษ ได้แก่ผู้สูงอายุ เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ โดยมีการจัดกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุได้พบปะเพื่อนฝูง ทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนวัยเดียวกัน ได้ผ่อนคลายความเหงา ช่วยให้ผู้สูงอายุมีความสุข ลดภาวะโรคซึมเศร้า และทำให้ผู้สูงอายุมีความรู้สึกว่ายังเป็นคนสำคัญ อยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข ไม่ถูกทอดทิ้ง เป้าหมายทั้งปีจำนวน 220 คน ดำเนินการได้ 430 คน การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอแม่จัน ได้มอบหมายให้ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่จัน กศน.ตำบล ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง และศูนย์การเรียนชุมชน ดำเนินการจัดกิจกรรมให้กับผู้รับบริการในพื้นที่ โดยมีเป้าหมายทั้งปี จำนวน 2,740 คน ดำเนินการได้ 3,549 คน สกร.เพื่อนเรียนรู้คู่ชุมชน